สวยประจักษ์ รักษ์โลก โซดา รัชฎาวัลย์ สุดปลื้มกับความทุ่มเทเต็มร้อยในทุกสิ่งที่ทำ เผยจากนี้จะทำหน้าที่ตัวแทนสาวไทย ไปร่วมเวที Miss Earth 2024 ที่ฟิลิปปินส์ มั่นใจมงหนึ่งต้องมาแน่ๆ จัดจบไปอย่างสวยงามสำหรับเวทีประกวด Miss Earth Thailand 2024 เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 18 สิงหาคม 2567 ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล ราชประสงค์กรุงเทพ โดยแม่น้อง ดร.สิริกานต์ ประธานองค์กร และคุณนฤภร รองกรรมการองค์กร Miss Earth ซึ่งสาวงามตัวเต็งที่คว้ามงกุฎไปครองได้แก่ MET07 น้องโซดา รัชฎาวัลย์ วัย 22 ปีปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับ 2 จากมหาวิทยาลัยเซอร์เรย์ประเทศอังกฤษ
แม่น้องรอคอยวันนี้มานานแสนนานนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเก็บตัวกัน 15 วันนะคะ ร่วมกันกับองค์กรต่างๆนะคะ ที่เน้นย้ำเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ไปทั้งล่องเรือไปดูเชิงนิเวศทางน้ำกันนะคะปลูกป่าแล้วก็ไปปักดำทำนากับ Miss Earth Thailand ทั้ง 16 คน วันนี้จะเป็นวันที่ ดูได้เลยค่ะว่าเขาเหมาะสมที่จะได้รับมงกุฎทั้ง 5 มงกุฎนะดินน้ำลมและไฟรวมทั้ง Earth ด้วยค่ะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวัน final วันนี้มีท่านคณะกรรมการทรงคุณวุฒิหลายท่านเลยค่ะแม่น้องค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะที่วันนี้ก็อุ่นใจค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้ไม่ตัดสินคนเดียวนะคะ แล้วก็มีเป็นเอกฉันท์กันว่าท่านใดที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนที่พร้อมที่สุดนะคะ เรื่องสวยๆอยู่แล้วล่ะ แต่พร้อมที่สุดที่จะไปสู่ เวทีระดับโลกใน Earth 95 ประเทศทั่วโลกเขามองว่าประเทศไทยเรา Earth Thailand เราแข็งแรงมากนะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจพวกเราด้วย เพราะว่าเราในฐานะของการรับมงกุฎนะคะ ได้รับ รางวัลมงกุฎปีเว้นปีที่ผ่านมาเรายังดำรงไว้ถึงสถิติของ Miss Earth Thailand นะคะ คว้ามงใหญ่ได้ แต่ว่ามงระดับที่เป็นระดับ Earth เนี่ยเราอยากจะได้เป็นมงแรกค่ะให้กำลังใจเราด้วย
ค่ะพี่ วันนี้พี่พีเครับบทเป็นกรรมการหนักใจไหมคะต้องมาคัดเลือกสาว
ปกติเราจะอยู่บนเวทีแล้วหรือเราค่อนข้างมองออกว่าใครมีของและใครจะชนะแต่ครั้งเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้นั่งหน้าเวทีแล้วก็มองดูทั้งความสวยและความฉลาดคู่กัน
ๆค่ะ
ตื่นเต้นนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากครับ
แต่เวทีนี้มีสิ่งแวดล้อมเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยค่ะพี่พีเครู้สึกยังไงบ้างครับเพราะว่าเราต้องเอาทำกิจกรรมด้วยเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
คือปกติเวลาขึ้นเวทีมันจะมีแค่ความสวยกับความฉลาดใช่ไหมแต่เนี้ยเอาเรื่องของโลกเข้ามาด้วยอ่ะซึ่งผมมั่นใจว่ามันน่าจะยากกับ น่าจะยากกับสาวๆ จากเวทีก่อนๆที่เคยทำพิธีกรมาก่อน แต่ผมว่ามันต้องมีหลายอย่างที่บวก ซึ่งกันและกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าตัดสินที่คนเดียวเลยนี่ เราคณะกรรมการมาทั้งแก๊ง เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่าใครน่าจะเหมาะสมที่สุด
ค่ะ พี่แอร์บ้างค่ะตัวแม่อินฟูวันนี้ต้องมาคัดเลือกน้องๆ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกหนักใจเลยเพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นในห้องแต่งตัวแล้วคือน้องๆทุกคนคือสวยฉ่ำมากสวยฉ่ำแบบออร่าแรงกันทุกคนเลยทีนี้ก็เดี๋ยวไปอยู่บนเวทีแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันละกันนะคะว่าmindset การตอบคำถามอะไรต่างๆแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
beauty เป็นหลักไหมพี่แอร์ค่ะ
Beauty หรอจริงๆแล้วทุกคนแบบว่าฉ่ำกันอยู่แล้วอะเออดังนั้นเราขอให้ความสำคัญกับเรื่องของทัศนคติอะไรแบบนี้ละกันค่ะ
พี่ลูกหมีล่ะคะอยู่กับน้องมาตั้งแต่วันคัดเลือกเลย
ค่ะ ค่ะ
จนวันนี้ final แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตั้งแต่วันคัดเลือกนะคะก็เห็น character ของน้องแต่ละคนนะคะแล้วก็น้องๆได้มีการ training ในหลายๆรูปแบบแล้วก็ไปเก็บตัวแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็เห็นว่าน้องๆเนี่ยเหมือนพัฒนาการดีมากๆและทุกวันนี้น้องๆทั้ง16คนมีความพร้อมมากๆก็น่าจะตัดสินยากหน่อยค่ะเพราะว่าวันนี้ทุกคนก็คือมาเต็มหมดเลยแล้วก็เป็นวันสุดท้ายเนาะในการตัดสินเป็นวัน final ใครมีสมาธิใครมีสติคิดว่าคนนั้นจะได้รางวัลไปค่ะ
มีผู้เข้าประกวดแบบ สอบถามมาไหมครับหรือต้องทำยังไงบ้างเพราะพี่ลูกหมีอยู่ตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะก็เหมือนให้คำแนะนำน้องๆนะคะไม่ว่าจะการเตรียมตัวเรื่องของการเดินแบบนะคะเดินบนเวทีการโพสต์หรือว่าการดูแลเรื่องของผิวหน้าผิวกายการแต่งตัวการแต่งหน้าอะไรเราก็ใส่ไปให้น้องๆหมดเลยนะคะก็คิดว่าวันนี้เป็นวันที่น้องพร้อมที่สุดเดี๋ยวดูกันค่ะ
อยากให้ดรน้องฝากหน่อยค่ะวันนี้สามารถชมได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังบันทึกเทปนะคะในช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะคะกระเถิบเวลาไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเข้าบันทึกเทปที่โรงแรม Intercontinental ราชประสงค์กึ่งสดนะคะเพราะว่าเราใช้เวลา 2 ชั่วโมงเต็มในการบันทึกเทปก็คือ 5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งที่ Intercontinental ราชประสงค์นะคะแล้วก็เราก็ปาร์ตี้กันต่อเลยนะวันนี้แล้วก็รวมกันไปดูที่บ้านนะคะมีความสุขกันที่ช่องวัน 31 ในช่วงหลังรายการรู้ไหมใครโสดค่ะช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งค่ะแล้วท่านจะอิ่มเอมใจแล้วก็รับรองว่าท่านจะดู Miss Earth Thailand อย่างมีความสุขค่ะ
สุดท้ายมีคนรอชมซีนใหญ่ค่ะวันนี้แม่น้องจะร้องเพลงไหมคะ
<laughs>
ซีนใหญ่วันนี้ค่ะแม่
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
เอ อ
<laughs> เต็มที่ค่ะ
เออ
วันนี้เราก็เป็นแม่กองเนาะเด็กๆก็มาทุกรุ่นเลย 18 19 18 19 แม่เป็นแม่ก็ต้องพยายามที่จะทำเป็นให้ลูกเห็นเลยว่าเห็นหน้ากล้องเนี่ยต้องเข้าไปพูดคุยเลยนะ ถ้าเราจะเป็นทูตสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลัวกล้องก็ไม่ได้หรือว่าอยากอยู่เบื้องหลังอย่างเดียวไม่น่าได้นะ เพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์นะคะ ในเรื่องของการลดละเลิกการใช้พลังงานแล้วก็ขยะเราพยายามจะ save the earth นะคะ เพราะฉะนั้นการออกนอกกล้องหรือการพยายามเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีเนี่ยต้องทำห้ามอายค่ะ
ไม่ล็อกมงใช่ไหมคะวันนี้
ไม่ล็อกแน่นอนค่ะ แม่น้องปี 5 ปีที่ผ่านมา มั่นใจเลยว่าบริสุทธิ์แล้วก็ยุติธรรมนะคะ แล้วก็ไม่มีคะแนนอื่นใดนอกจากความพร้อมแล้วก็หน้างานเท่านั้นเลยค่ะ สมมงทุกคนนะคะลูกก็ยินดีเข้าต้อนรับสู่บ้าน แล้วก็มีห้องนอนให้สำหรับ Miss Earth Thailand ทุกท่านเลย เข้ามาอยู่ในบ้านของ Miss Earth Thailand ซึ่งภารกิจแล้วก็พันธกิจเราก็ยังเดินต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้อวยพรให้ลูกๆทุกคนนะคะ เป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับการที่ Road to นะคะ หรือว่าทำไมสายสะพายไทยแลนด์ถึงเป็นสายแข็งก็เพราะว่าพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะ ตลอดจนเพจนางงาม ก็ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ก็ให้ความสนใจในลูกหลานของ Miss Earth Thailand ทุกคน แล้วก็นับแต่นี้เป็นต้นไปเรามีเวลาเตรียมตัวอยู่ไม่นานนะคะ ประมาณ 2 เดือนกว่าเท่านั้นเอง ที่เราจะต้องส่งตัวแทนที่พร้อมที่สุดดีที่สุดของเราในเวลานี้นะคะ สู่การเป็นชิงชัย Miss Earth นะคะ มงใหญ่ที่เรายังไม่เคยได้รับนะคะ ตลอดระยะเวลา 25 ปีที่ผ่านมาที่ Miss Earth กองใหญ่นะคะ ได้ก่อตั้งมา 25 ปี แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปประกวดในระดับโลกเราจะมี จำนวนสมาชิกของนางงามที่เข้ามาประกวดแต่ละประเทศถึง 95 ประเทศ แต่เราเป็นหนึ่งใน 95 ประเทศทุกปีเว้นปีนะคะ ที่เราสามารถคว้ามงกุฎที่เป็นมงกุฎระดับ ไฟมาได้ทั้ง2มงนะคะ แต่ความต้องการสูงสุดของเราคือ เราอยากให้ส่งพลังให้กับน้องโซดานะคะ ในการคว้ามงใหญ่ ให้กับประเทศไทยให้เราสำเร็จจนได้นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีและเป็นปีที่ ถึงเวลาที่จะได้มงใหญ่แล้วสักทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
คือตอนแรกนะคะ หนูไม่รู้ว่าตัวเต็งมันแปลว่าอะไร แต่ว่ารู้สึกว่า happy มากที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะกดดันตื่นเต้นไหมวินาทีที่เข้า5เข้า2เข้า3ประกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตื่นเต้นสิคะมันคือเรื่องปกติมาก เพราะว่าอันนี้คือเวทีแรกของโซดาด้วยนะคะ แล้วคือตื่นเต้นแบบพูด ไม่ถูกอะค่ะ มัน ใช่ค่ะ
ในช่วงที่เราจับมือกับเพื่อนมีการพูดอะไรไหมคะตามธรรมเนียมก่อนที่จะประกาศมงกุฎ ว่าจะลงใคร
ก็แค่จับมือกันแล้วก็มองสายตาก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นกำลังใจให้ แต่ว่าตอนที่จับมือกับ ยูนะคะ ก็พูดแค่คำเดียวว่า good luck แค่นั้นค่ะ
ค่ะตอนจับมือคิดไหมว่าต้องเป็นเราหรือว่าต้องเป็นเพื่อน
คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่าเท้าเจ็บมากค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าไม่พลิกโผเนาะคุณก็เต็งเราแล้วคิดว่าเรามงมาตั้งแต่แรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆ หนูก็ ไม่ได้มีความเห็นหรือว่าความรู้สึกว่าหนูจะมงแบบอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะ หนูก็ทำactivities แล้วก็ทุกอย่างดีไปเรื่อยๆ แล้วก็หนู put 100% of my effort into everything that we do แล้วผลที่ออกมาก็คือ happy มากค่ะ
กลัวไหมถ้าเขาจะบอกว่าเราถูกล็อกมง
What is ล็อกมง
ล็อกมงก็คือเหมือน มีคนที่หนึ่งไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เหมือนวางตัวยูไว้อยู่แล้วว่ายังไงยูก็มงอะไรเงี้ยใช่
ก็ ไม่ได้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็แล้วแต่ว่าสมมติว่าวันนี้โซดาอาจจะพลาดไปแล้วก็แบบเดินแล้วก็ล้มหรือว่าตอบคำถามไม่ได้ก็ไม่ได้มีความล็อกมง
ก็ทำตามเกมเนาะเดินตามเกมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะลองหนึ่งบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกดีใจกับตัวเองที่ได้รองหนึ่งแล้วก็ดีใจกับพี่โซดานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ไปคว้ามงที่ประเทศฟิลิปปินส์ให้ได้นะคะ
อ่ะเราล่ะคะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าดีใจมากทำฝันได้เกินคาดมากๆค่ะ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้โซดาไปได้มงใหญ่ค่ะ
เราล่ะ
ดีใจเหมือนกันค่ะแบบมันพูดไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้พี่โซดานะคะ ไปถึงมงอินเตอร์ให้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกตื้นตันใจมาก แล้วก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ตัวเองได้มายืนตรงนี้ แล้วก็รู้สึกประทับใจที่top 5 ของเราเป็นทีมที่ดีมาก ๆ อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยติดตาม แล้วก็ช่วยให้กำลังใจโซดาไปเอามงแรกกลับประเทศไทยกันค่ะ
ค่ะโซดาค่ะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวไปฟิลิปปินส์เดือนพฤศจิกายน อยากให้ฝากอะไรหน่อย
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ แล้วก็สามารถติดตามหนูได้ใน Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของหนูนะคะ เดี๋ยวโซดาจะอัปเดตทุกอย่างแล้วก็พยายามโพสต์ journey ของโซดาให้มากที่สุดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
มงหนึ่งมาไหมคะ
ต้องมาสิคะ
มาแน่ๆ
มาค่ะ
โอเคค่ะ